สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตหรือวัดดุลนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกบล็อกคงเคนะครับผมเนื่องจากเหรียญรุ่นแรกนะครับจะมีอยู่หลากหลายบล็อก ซึ่ง บล็อกที่นิยมที่สุดก็คือบล็อกคงเคคอติ่งนะครับแต่ว่าที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้จะเป็นบล็อกคงเคนะครับผม นี่ฮะเหรียญก็ถือได้ว่า เป็น รองท็อปของบล็อกนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงพ่อผาง รุ่นแรกนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้จะเป็น บล็อกคงเคนะครับผมซึ่งพลิกมาด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตก็คือ ตรงตัวที่เขียนว่าอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมสระอานะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นจะเห็นว่าเป็นขีดนะครับผมไม่มีหัวสระอาอย่างนี้คือ บล็อก คงเคนะครับผม เป็น nickname ในการเรียกชื่อบล็อกนะครับผมถ้าเป็นบล็อกนิยมสูงสุดจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับผมซึ่งเรียกว่าคงเคคอติ่งนะครับผมส่วนที่นำมาให้เพื่อนพี่ๆชมนี้จะเป็นบล็อกคงเคธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วบริเวณนี้จะ ไม่มีคอติ่งนะครับผม จุดสังเกตโดยทั่วไปนะครับผม นี่ฮะขออนุญาตขยายขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมก็คือ เราสังเกต ว่าบริเวณคอของหลวงปู่นะครับผมอาจจะมี ตะเข็บเนื้อเกินจากการยกบล็อกขึ้นนะครับผมเนี่ยฮะจะมีพลิกปิ้นอยู่ทั้งสองข้างนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมนี่ฮะมาดูตัวหนังสือตัวหนังสือนี่บริเวณ จุดหัวกลมนี่จะต้อง กลมนูนขึ้นเหนือ ตัวหนังสือที่เป็นแท่งนะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับการมาร์กจุดเพื่อ ในการเซาะล่องแต่งเป็นตัวหนังสือนะครับผมตัวหนังสือจะต้อง เด่นชัดนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ หลวงพ่อผาง จิตตคุตโตนะครับ ด้านล่างก็วัดอุดมคงคาคีรีเขตเห็นไหมฮะตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเป็นแท่งชัดเจนนะครับ เกลียวเชือกเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็ รูในการเจาะจะไม่ใหญ่มากนะครับผมก็จะมีการพลิกปลิ้นนะครับผม ตัวหนังสือด้านหลังอักษรยันต์นี่จะมีทั้งที่เป็นแบบตั้งตรงแล้วก็เป็นแบบขยื่นนะครับอันที่นำไม้เพื่อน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 พี่ๆชมนี้จะเป็นแบบขยื่นครับเห็นไหมฮะตัวหนังสือจะขยื่นเล็กน้อยนะครับผม อักษรยันต์สามตัวด้านล่างนะครับผมบริเวณ หัวของ ตัวที่สองนะครับผมแล้วก็บริเวณด้านล่างของตัวที่สามจะมีรอยยุบนะครับนี่ฮะ ขอบนะครับผมขอบของเหรียญนะครับมองจากด้านหลังจะมีรอยปลิ้นมากบ้างน้อยบ้างนะครับผมมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับผมนี่ฮะพลิกจากฝั่งนี้นะครับตรงกลางนะครับอาจจะเห็นได้ว่าอาจจะมีรอยยุบตรงกลางนะครับผมเป็นเส้นแนวยาวเลยนะครับผมอันนี้ สังเกตง่ายเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวตัดด้านข้างจะเป็นขีดๆนะครับผมส่วนตรงกลาง จะมีรอยคล้ายๆเป็นรอยยุบนะครับผมนี่ครับเห็นเป็นร่องใช่ไหมฮะ ที่เป็นสีดำๆกว่าเพื่อนเนี่ยฮะเหรียญนี้ถูกจับต้องสัมผัสแล้วแต่ว่าร่องลึกของขอบเหรียญเนี่ยครับผมตรงกลางนะครับผมจะยุบเป็นเส้น แนวยาวตัดกับส่วน ฟัน ฟันคมเขี้ยวตัวตัดเลยนะครับเนี่ยมาดูด้านหลัง มาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับผมอีกด้านข้างอีกด้านหนึ่งบริเวณ ตัว ต่อเต่าเนี่ยนะครับผมจะเห็นรอยยุบลึกๆนะครับผมคมเขี้ยวตัวตัด จะเป็น ร่องฟันหนูฟันกระต่ายนะครับผมสลับกัน แบบชัดๆเลยนะครับผม นี่ฮะตรง ตรงกลางๆนี้ครับผมจะเห็น กลุ่มสามขีดสามขีดนะครับสลับกันเส้นเล็กเส้นละเอียดนะครับผมนี่ฮะเป็นธรรมชาติของเหรียญที่สร้างในปีหลังพศสองพันห้าร้อยสิบกว่านะครับผมนี่ฮะ องค์ของหลวงปู่นะครับผมเด้งออกมาเลยนะครับผมจาก จากพื้นเหรียญนะครับผมตัวหนังสือจะต้องเป็นแท่งเป็นจุดเป็นแท่งเป็นจุดแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ชัดเจนนะครับผมความสวยของเหรียญนี้ก็จะอยู่ประมาณปานกลางนะครับผมมีเนื้อผิวเปิดบ้างนะครับผมในส่วนที่ นูนขึ้นมานะครับเหรียญผ่านการ สัมผัสแล้วก็ แต่ว่า พื้นดำนะครับผมหรือว่าในส่วนลึกนะครับผมก็ยังจะคงมองเห็น ยางปลีนะครับผมของ น้ำยาดำนะครับผม ที่ เป็นผิวสะท้อนอยู่นะครับผมบางส่วนที่สูงขึ้นมาจาก พื้นของเหรียญเนี่ยครับผมก็เปิดแล้วนะครับผมก็จะเห็นเนื้อ ของวัสดุที่เป็นทองแดงนะครับนี่ฮะ ดูธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมก็เป็น คนเก็บสะสมโดยทั่วไปนะครับผมอาจจะชี้ตำหนิไม่ได้ดีเท่ากับ คนที่เป็น เซียนที่เขาดูอยู่ประจำนะครับผมแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ผางนี่ก็ถือได้ว่าเป็นที่ เคารพนับถือของผมองค์หนึ่งนะครับผม นี่ครับ เหรียญแห้ง ดู ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ รายละเอียด เดี๋ยวมี เหรียญรุ่นแรกนะครับผมในบล็อกอื่นๆอีกนะครับผมถ้ามีโอกาส มี เหรียญสระเอคอติ่งก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมได้ศึกษาร่วมกันนะครับอันนี้เป็นบล็อกที่อยู่ในความนิยมรองรองลงมานะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้พิจารณาร่วมกันก่อนครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ